บางวันก็เกลียด บางวันก็ชอบ บางวันก็รัก บางวันก็ ไม่อยากเจอใครไม่อยากทำ
มีเบื่อมีแบบ มันจะไปได้ถึงแค่ไหนมันจะแบบ บทมันก็วนเวียนอยู่แค่นี้
มีช่วงก่อนหน้านี้ได้ร้องไห้แบบ7 วัน 7 วัน 7 วัน 7 วันไปเรื่อยๆจนแบบโซมันช้ำอ่ะ
หนูเคยเจอครั้งหนึ่งผู้กำกับบอกว่า ร้องไห้คำนี้ได้ไหมแล้วหนูมันต้องมามันก็ไม่มามันไม่ได้แล้วเราก็คิดว่าเราไม่เก่งทันทีเลย
มีแบบ คนพูดในพันทิป พูดในสิ่งที่ไม่จริงหรือพูดในสิ่งที่เราแก้ไข รูปร่างภายนอกเราไม่ได้เรารู้สึกแบบ มนุษย์นี่แม่งโหดร้ายที่สุดแล้วอะ
ตอนแรกที่เริ่มทำไม่ได้คิดว่าตัวเองอะ จะชอบ แต่ว่าทุกวันนี้ มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ของเรา
เขาต้องใช้ชีวิตแบบไหนไม่ว่าเขาจะเจออะไรมาก็คือเขาต้องทำหน้าที่เป็นนักแสดง ให้ตัวละครตัวนี้กำเนิดเกิดขึ้นอ่ะ
ใช่รู้สึกว่าทำยังไงก็ได้ต้องทำสิ่งนี้ให้ได้อะไรเงี้ย ก็เป็นบ้าแม่ก็บอกว่าเลิกเล่นละครไหม
หนูว่าเสน่ห์ของสิ่งนี้มันคือการแบบได้ต่อสู้กับตัวเอง
สิ่งที่มันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตจริงๆคือแบบ คำวิจารณ์ ของคนที่อยู่ในวงการ
มันเหมือนแบบต่างคนต่างแบบ ดูแลตัวเองอะแล้วก็ทำไปให้ดีที่สุดแล้วเราก็แบกคำว่านักแสดงมืออาชีพเอาไว้
คำนี้เจ็บปวดนะ คือเราต้องรอดอะคือไม่ว่าบทมันจะมาขนาดไหนเราต้องรอดอะ
แล้ววิธีการทำงานเหมือนกันไหมเจนเรากับเจนรุ่นพี่ๆอะไรเงี้ย
หลายๆครั้งหนูรู้สึกว่า บางทีหนูใช้สมองเยอะ หลายๆครั้งหนูเลยเปลี่ยนข้างนอกก่อน ถ้าลองใช้ body แบบอื่นอ่ะมันจะ lead เราได้ไหมอะไรเงี้ยใส่ตูดตลอดเวลาอะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบรู้สึกว่า energy ที่
ตูดมากกว่า
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมพี่นก
เอาข้างนอกเข้าข้างใน